It hurts so much.
ก็ ต้องขอกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้
Where am I? Oh, no, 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 no.
เรา อยู่ในเกมขนหัวลุกที่เรียกว่า
How did I...
Slenderman Origin
Who are you? Who's coming? I saw...
นะฮะ ใครทักมานั่นเหรอ ไอ้โฟกนั่นแหละ
They're all hiding.
ทักอะไรมา เป็นคนจิตอ่อนอยู่ด้วย ช่างเหอะ
Our personal items are hidden somewhere around the school.
เราจะ ไปหาของกันนะครับผม ซึ่งเก็บยังไง เก็บอย่างนี้นี่เอง นี่เป็นครั้งแรกนะครับ วิ่งยังไงใครรู้บ้าง นะฮะ จังหวะนี้ ไม่จำเป็นต้องทำเสียงน่ากลัวก็ได้นะ โอ้โห เกมนี้เป็นเกมกากๆนะครับ เว้ย เว้ย ไม่เป็นไร ไม่ค่อยน่ากลัว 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 จำมาไว้ ไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่มีอะไรน่ากลัว เฮ้ย ของ อะ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ เห็นไหมครับ เฮ้ย อุ้ย เชี่ยมาแล้วเหรอ มึงมาแล้วเหรอ อย่านะ ทางนี้ไม่ดีนะ กูรู้เลยครับ มาด้านหลังใช่ไหม มึงมาด้านหลังใช่ไหม
Keys. I'll find them and escape this place.
อย่านะ อย่านะ วิธีแก้คำถาม เอ้ย ไม่ใช่คำถาม วิธีแก้ อะไรเขาเรียกอะไรวะ จะเสร็จสิ้นภารกิจได้นะครับผมต้องทำการโดนหลอกก่อนนะครับ โดนหลอก 10 นาที กูถึงจะปิดคลิปได้นั่นเอง นะฮะ ซึ่งใครมีความคิดพิเรนมากนะครับ ผมท้ามา เป็นความคิดที่ใช้ได้นะฮะ ใช้ได้กับผีอะดิ โอ้และอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะ mission complete สักที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที อีกทางใดที่อาจทำให้เธออ้าวห้องนี้ว่าง ห้องนี้ไม่
Keys. I'll find them and escape this place.
สนใจได้โปรด Yo Yo what's up What's up man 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 ดูดูดุนดุนดูดูดุนดุนดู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 ดุน Yeah and from other world สามคีย์ สามคีย์ที่บอร์ดแบน ทำไมตรงนี้มันแหลกๆวะ ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนนะฮะ